ปังมากแม่ แอฟทักษอร จับได้ทองคำแท่ง 30 บาท งานปีใหม่บ้านมาดามแป้ง เรียกได้ว่าในทุกๆปี มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ประธานสโมสรฟุตบอลการท่าเรือในไทยลีก ประธานกรรมการกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรม ได้จัดงานฉลองปีใหม่ที่คฤหาสน์สุดหรูขึ้น ซึ่งในงานนี้ยังมีเหล่าซุปตาร์ในวงการบันเทิง เดินทางมาร่วมงานกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสาวอั้มพัชราภา นุ่นวรนุช แอนทองประสม แอฟทักษอร ซีริต้าเจนเซน นัทมีเรีย เชอรี่เข็มอัปสร และอีกมากมาย ซึ่งภายในงานยังมีการจับฉลากของขวัญปีใหม่ ที่ของแต่ละอย่างนับว่ามีมูลค่าสูงมาก งานนี้สาวแอฟยังเป็นผู้โชคดี จับได้รางวัลใหญ่ ได้ทองคำแท่ง 30 บาท มูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาทกลับบ้าน ทำเอาหนุ่มชานนท์สันตินธรกุล รุ่นน้องคนสนิท ถึงกับต้องรีบเข้ามาช่วย สาวแอฟถือกันเลยทีเดียว เพื่อนๆในงานก็ต่างแหกกรี๊ดกราดด้วยความอิจฉาไปตามๆกัน แถมยังแซวสาวแอฟด้วยว่า แฟนก็มีทองก็ได้ แม่แอฟโชคดีมาก แฟนก็มีทองก็ได้